นางเอกตัวท็อปเมืองไทยสร้างมูลค่าสื่อ หกสิบห้า ล้านหลังบินลัดฟ้าดูแฟชั่นโชว์ เป็นสาวไทยอีกหนึ่งคนที่ขยันสร้างตำนานสำหรับญาญ่าอุรัสยาโดยเมื่อช่วงตันเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ญาญ่าได้บินลัดฟ้าไปร่วมงานหลุยส์วิตตองที่ปารีสแฟชั่นวีคซึ่งเธอไปในฐานะ Friend of the House ของหลุยส์วิตตองมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และทุกๆ ครั้งที่ไปบอกเลยว่ายาย่าเองก็ทำแฟนคลับฮือฮา นอกจากชุดสวยๆที่ได้เห็นแล้วยังมีโมเมนต์กับคนดังมากมายร่วมเฟรมถ่ายรูปกันงานนี้ยาย่าได้สร้างมูลโค อาจอไปได้มากถึง หกสิบห้า ล้านบาทเป็นยอดที่ไม่น้อยเลย และจากภาพรวมแฟชั่นวีคครั้งนี้สาวซุปตาที่ทำยอดสูงสุดคือโรสแบล็คพิงค์กับยอด สิบจุดสอง ล้านดอลลาร์หรือราว สามร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท